ด็อกเตอร์ทำตามคำสั่งเสียแม่ ปิดสุสานเลี้ยงโต๊ะจีนผี เจอเสียงแว่วสั่งเพิ่มเป็น สามสิบหก โต๊ะ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่สุสานหน่วยกู้ภัย สว่างอุทยานธรรมสถาน อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี หลังทราบว่ามีการจ้างโต๊ะจีนมาเลี้ยงดวงวิญญาณ และมาพบกับทางด็อกเตอร์ธนพรวันโชติ อายุ สี่สิบสาม ปี ชาวกรุงเทพมหานคร เจ้าของบริษัทสารเคมีและน้ำหอม ผู้ว่าจ้างโต๊ะจีนที่กำลังทำพิธีเซ่นไหว้เทพเจ้า ก่อนจะมีการเปิดเลี้ยงโต๊ะจีน โดยมีอาหารคาวหวานรวม เจ็ด อย่าง จากการสอบถามทางครอบครัวของด็อกเตอร์ธนพรเล่าว่า ก่อนหน้านี้ผู้เป็นแม่ตั้งใจจะจัดโต๊ะจีนเลี้ยงผี แต่คุณแม่ได้เสียชีวิตไปก่อน ทำให้ทางด็อกเตอร์ธนพร ซึ่งมีความตั้งใจที่จะสานต่อ จึงได้เข้าไปพิมพ์หาสุสานในอินเทอร์เน็ต และเจอกับสุสานสว่างอุทยานที่นี่เป็นที่แรก จึงได้โทรติดต่อประสานงาน และมีการติดต่อสั่งโต๊ะจีนจำนวน สามสิบสอง โต๊ะ แต่พอมาถึงกลับได้ยินเสียงลอยมาตามลมว่า สามสิบหก โต๊ะ จึงมีการสั่งเพิ่มจำนวนโต๊ะจีน ทำให้ญาติและเพื่อนร่วมงานทราบเรื่อง พากันซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล กับแม่ค้าพ่อค้าที่เข้ามาขาย ด้านนายเอกลักษณ์อุ่นดี อายุ สามสิบห้า ปี เจ้าของโต๊ะจีนเก่งโภชนา เปิดเผยว่าตนเองทำโต๊ะจีนมามากกว่า สิบแปด ปี ยังไม่เคยเจอใครว่าจ้าง ให้มาทำโต๊ะจีนให้ดวงวิญญาณ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรก จึงยังมีความกลัวๆกับบรรยากาศที่สุดจะวังเวง ส่วนข้าวที่เหลือจากการไหว้วิญญาณ ทางเจ้าภาพก็จะเก็บไปให้คนยากจน และไปกินกันภายในครอบครัว